เรื่องผีเล่าที่ไหนก็ได้ค่ะ วันนี้ได้ขนมจากร้าน
เฮ้ยทำไมร้านร้านเรียกยากอ่ะ
หยกสด นี่หยกสดนะคะส่งมาเยอะมาก
ทำไมร้าน
นี่น้ำใบเตยอ้าวเออ น้ำใบเตยไง เปียกปูน นี่
เก็ตจมหน่อยเก็ต
อินทนินนี่อะไรอีกอะแม่
นี่ไงอะไร
อืม
ดอกจอกดอกจอก
นี่ จอกจอกเหรอ ใช่เหรอ เรียกถูกไหม
อืมดอกจอก
เยอะมากเขาส่งมาให้หลายอย่างมากเลยแม่ มีสาคูมะพร้าวอ่อนด้วยเนี่ย
อันนี้อะไรอ๋อวุ้น
วุ้นมะพร้าวเขาเด่นเรื่องอันนี้แม่ ใบเตย
เหรอ
โอ้โหแม่อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ทำไมน้ำดำอ่ะ
มันเป็นเหมือนน้ำตาลเคี่ยวเออ
อ๋อมันเป็นน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอะอะไรอะอะไรอะโทษนะคะ
อันนี้ขนมนี่ลูก
อือหือ น้ำนุชมา
นุช
เปียกปูนอร่อยมากอุ้ยเปียกปูนสดอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่
เจ๊เอาช้อนให้พี่ด้วย
แบ่งแบ่งไปนะ
แม่
เอาช้อนมาสิ
อืมอร่อยจริงเรากินนะ
ไม่ไม่อยากกิน
อืมอ่ะไม่ ขอบคุณร้านหยกสดนะคะ สั่งได้ที่ที่นี่นี่ชื่อ
เฮ้ยอันที่เธอหยิบมาคืออะไรอ่ะ
แน่สังขยาไง feel แบบ
เนี่ย หนูอยากกินอันนี้ เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อืม
อืมสด
ใช่เหรอ
แล้วกะทิเขาพอดีมากไหนกินซิอันเนี้ยอันนี้เป็นไง
อยากชิมอันนั้นด้วยอ่ะแล้วกู
อืม
แล้วอ่ะ
นี่ไงลูกนี่ไง
อยากกินกะทิเปล่าๆราด
<laughs> มาเกินไปไหม อืมหนังขยะอืมอืม
ตอนแรกกูนึกว่าคัสตาร์ดสังขยา
เออ
เปียกปูน
อือหือหอมมาก จริงอร่อย มา เรามาเริ่มฟังเรื่องผีจากแม่กันดีกว่า เริ่มเรื่องแรกเมื่อกี้แม่เกริ่นแล้วว่าเป็นเรื่องปู่
เรื่องปู่น่ากลัว
ปู่เจ้าพัดแต่มีผีจริงๆนะแม่ว่านะ
ใช่ปะ
มันมันไม่เห็นตัวนะตอนที่ปู่เจ้าพัดตายพัดอายุเท่าไหร่
อืม จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้แล้วเนาะฟ้าก็เกิดแล้วเนาะ
เกิดแล้วสิก็มันตบหัวพระตอนพระเป็นเนน
เออ ใช่ใช่ใช่พัดบวชพัดบวช
เออ
เก่งว่ะ
พัดบวชเขาให้ไปถ่ายรูปมันตบหัวเนน
เออ อ่ะ ยังไงเรื่องปู่
ทีนี้ เขาเผาใช่ไหมเขาไว้ไว้เจ็ดวัน
อืม
ไว้เจ็ดวันทางเหนือน่ะมันจะเป็น
แม่เล่าเรื่องที่พัดเล่าไปแล้ว เรื่องที่ก่อไฟหน้าบ้านแล้วปู่มาแล้วสับปะเหร่อเขย่าประตูอ่ะเล่าไปแล้วอันเนี้ย
เออใช่ใช่เออ เออเหรอ
มีอีกมีอีกมีอีกไหม
อ้าว มีอันนั้นแหละ
เหรอ
เออ
เออเอาเรื่องนี้ดีกว่า แกเรื่องนี้น่ากลัวมาก หล่อนเคยได้ยินคำว่าไข้หัวโกนไหม
อืม
เออเออ
แม่ฉันเป็นไข้หัวโกนมาแล้วนะจ๊ะ น่ากลัวมากอ่ะเล่า
แม่ไปเจออะไรมา
ตอนเป็นเด็กตอนตอนนั้นแม่เป็นวัยรุ่นนี่แหละเป็นเด็กเด็ก
หน่อย
อายุประมาณสิบสิบสิบกว่าจบปหกอ่ะสมัยก่อนเขาก็จะแบบไปจับกบจับเขียดอะไรใช่ไหมล่ะกลางนาแล้วทีนี้มันก็จะเป็น
อืม
คะนามันจะมันจะเป็นคลื่นใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ย
เออ
แม่ป้าไลพ
พี่สี่าว
สาวประมาณสี่คนสี่คนก็ไปมันมันจะมีตะเกียงตะเกียงเขาเรียกตะเกียงเจ้าพายุใช่ไหมตะเกียงโป๊ะก็ถือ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 ไปก็ก็เดินหากันตาม
เออ
ไม่ได้ไปหาอะไรไปหาสนุกสนุกด้วยอะไรเงี้ยไปเออไปเดิน
ไปเดินดูกลาง
เดินเล่น
จับเอ
คืนน่ะเออ
มืดมืดเดินเล่นมืดมืดเออเดินเล่นมืดมืด
อใช่ใช่
หนีตาออกไป
อืมเดินเล่นมืดมืด
ลูกลุงเปียกพี่ชาย
ลูกคนลูกชาย
ลูกพี่ชายเคาะตะปูค่ะ อยู่ในไอ้ซุ้มไอ้กอกอดอกรักอ่ะ
อืม
กอดอกรักอ่ะเอาตะปูสองอันอย่างเงี้ย
เคาะกัน
ตะปูสองอันอย่างเงี้ยแก๊ก
เป่งเป่ง
แก๊ก แก๊กแก๊กสักพักแม่ก็มองกันต่างคนก็ต่างมองหน้ากันแน่ไม่ธรรมดา เอามุ้งคลุมค่ะ <laughs> มุ้งเอาสีขาวอะ
แกล้งหลอกผีเหรอ
แล้วคิดดูเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าว่ามันเป็นคนหรือเปล่านะ
อืม
ทีนี้ ล็อกแก๊กแก๊กพี่สาวว่าเฮ้ยเสียงอะไรอะเอามุ้งมุ้งขาวว่ามันขึ้นมาจากไอ้
จากกอดอกรัก
กอดอกรักอะกอดอกรักอะขึ้นมาแบบ
ช็อกไปเลย
สีขาวคุมหมดแล้วแล้วพี่สาวเราวิ่งหนีแม่หมดวิ่งหนีกันหมดเลยอะวิ่งหนีลุงเปียกเฮ้ยกูเองกูเอง
เป็นลุงเหรอ
แบบวิ่งอะพี่พวกพี่พวกพี่สาวแม่วิ่งหนีหมดเลยอะ
หนีหมดเลย
แต่แม่ตัวเล็กกับเขาไงแล้วถือตะเกียงไงหกล้มแบบมันขึ้นมันขึ้นขึ้นไอ้คูอ่ะคู
คันนา
คุณคณา
ขนานอ่ะหกล้มหกลุกไปว่าแล้วเขาก็ไม่รอแม่ใช่ไหมไม่รอลุงเปียกก็กูเองกูเองกูเองไม่กูแล้ววิ่งกันไปไปบ้านไปก็ไปเจอ
อุ้ยเจเอาอีกแล้ว
ถึงบ้าน
ไป ไปถึงไปถึงบ้านอีกคนนึงยังไม่ถึงบ้านนะไม่กลับบ้านก็ไปแวะบ้านอีกคนนึง
อืม
พวกพี่สาวแงะมาเห็นแม่ลีแกเป็นอะไรอ่ะ
อืม
หัวแม่ ผม
ก็คือแม่กลัวไปแล้ว
ผม
ผมตั้งเลยเหรอ
ใช่ไหมกลัวจนแบบ
ผมแม่ตั้งจริงๆใช่
ใครหัวโกรธอ่ะแม่บอกผมตั้ง
ผมมันตั้งจริงๆนะ ผมมันตั้งจริงๆนะ แล้วทีนี้แล้วพี่สาวบอกว่าลีทำไมหัวแกมันตั้งอย่างนั้นหัวมันตั้งอ่ะแล้วแม่ไม่รู้ว่าหัวมันแบบผมผม
ผีคน ไม่รู้ว่าหัวตัวเองตั้ง ขนหัวกลัวจริง
พี่สาวคนนั้นอ่ะ โดนพ่อตีแม่ตีเลยนะต้องไปเรียกขวัญเลยนะ
เออเรียกพระมาแบบ
กลัวไปแล้ว
เรียกขวัญ
อืมมันกลัวสุดขีดเลยนะแบบว่ากลัว
มันมืดมืดอะนะ
แล้วก็วิ่งใช่เขาวิ่งหนีกันหมดแล้วแล้วตะถือตะเกียงหกล้มหกล้ม กูเองกูเองกูก็ไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟังกูไม่ฟังแล้ว
และธรรมดาเวลาแม่ฉันเล่าเรื่องจะเล่าหนึ่งเรื่องสามรอบ
รีรัน
ใช่เป็นธรรมดา
เราฟังเราฟังแต่ไม่เข้าใจ
สามารถเล่าเรื่องเดิมสามรอบได้ภายในเวลาวนลูปแม่
recap ไปเรื่อย
ใช่ recap ไปเรื่อยๆถ้าฉันไม่เบรกเมื่อกี้รอบสี่มาแล้วจะบอกว่าโอ้แล้ววิ่งนะหัวโกนถึงหัวโกนนี่
อุ้ยจริงๆนะกลัว แบบไม่เคยกลัวอะไรแบบฮะ
แล้วเป็นไง หัวตั้งเลย recap อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ๆ
มึงชี้นำ
ใช่
เออ
อ่ะ
เออ ก็ปล่อยแม่ไป
ไข้ไข้แตกเลยนะ
เออมันไม่ใช่เรื่องผีเลยอ่ะ
ฮะ
เจบอกไม่ใช่เรื่องผีแล้วเนี่ย
อย่าจะเออว่าไง
จบ
ไม่มีผีเจถามว่าไม่มีผีเหรอ
ผีแต่โดนผีโดนคน
มันไม่ใช่
โดน
เป็นหลอกเป็นผี
เรื่อง
คนเป็นผีคนหลอกเป็นผี
หลอกประสบการณ์ขนหัวลุกอันนี้เรียกว่าขนหัวลุก
อ่ะถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมถ้าไปเจอแบบนั้นเราวิ่งไม่
คนหัว กลัว
เรื่องมีผีแบบที่เป็นผี
คิดชีวิต
อัน
จริงๆป่ะ
วิปะทะแตก
อันนี้ดีกว่าถามแม่ดีกว่าฝั่งที่ตอนที่ฉันไปอัมพวา
ที่มีผีจริงๆป่ะ
อืม
แล้วฉันโดนผีเหยียบหน้า
เออ
อ๋อที่ผี
อุ้ย
<coughs> แม่นอนอยู่
เฮ้ยอันนี้อยากฟังจับฟัง
ถามแม่เออว่าเป็นยังไง
ฟังค่ะแม่ แม่แม่เห็นฟังแล้วแม่เห็น
อย่าเพิ่งอันนี้เคยเล่าไปยังอ่ะ
เคยเล่าแล้ว
เลยเคยเล่าไปแล้ว
เออแม่นอนนอนพัดก็ เฮ้ยแฟนแม่ก็เนาะเธอเธอ พัดเป็นไรอ่ะก็เปิดไฟมันก็แต่ร้องน่ากลัวมากเลยนะพัดร้อง แม่แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยอย่างเงี้ย
หรอ
ร้องอ่ะทีนี้ก็เปิดไฟ
เปิดไฟแล้วด้วยเหรอแม่
เปิดไฟแล้ว
จับเท้าแม่ก็ไปจับเท้าเขายังหลับตาอยู่นะหลับตาอย่างเงี้ยแม่ช่วยพัดด้วยพัดเป็นไรพัดเป็นไรแม่เขาผูกคอตายเขาผูกคอตายเหยียบหน้าเนี่ย
ขนลุก
บอกว่าเท้าเขาเนี่ยเหยียบหน้าพัดอยู่อ่ะเขาเขาบอกงั้นนะ
แสดงว่ามันรู้ตัวแล้วก็เลยแบบ
เอาออกไม่ได้ไงก็ฉันเอาออกไม่ได
แม่พัดไม่ได้ฝัน
เขาเหยียบมัน
้
เออ
อยู่อ่ะ
เออฉันเอาออกไม่ได้เห็นนะแม่ทำท่าอย่างนี้เลยฉันโดนเหยียบหน้าอย่างนี้
เออแล้ว
อุ้ยคนลุกเลย
เลย
ก็แบบว่าเนี้ยเออหน้าเอียง
หน้าเอียงอยู่อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ฉันโดนเหยียบอย่างนี้เลยฉันเห็นฉันโดนเหยียบอย่างนี้เลย
เงี้ย แม่ แม่พัดไม่ได้ฝันแม่พัดไม่ได้ฝันแม่เขาผูกคอตายเขาผูกคอตาย
แต่มันลุกขึ้นมาไม่ได้
มันเอาออกไม่ได้แล้วแบบเขาแบบกดเต็มแรงอ่ะในความรู้สึกคือแบบเขาดิ้นเอาเชือกออกใช่ปะแล้วเขาก็เอาตีนกดหน้าฉันเต็มแรงอย่างเงี้ยเลยอ่ะแล้วแม่ก็มาปลุกฉัน
ถ้าไม่ปลุกร้องหูร้องน่ากลัวมากอ่ะย้ายย้ายย้ายโรงแรม
นั่นแหละ ย้ายย้ายย้าย
ย้ายไม่อยู่ไม่อยู่
ย้ายไม่ได้อีกขี้เกียจแล้วขี้เกียจย้ายออกไป
สอง สองคนไปนอนที่ ระเบียงเนาะ
เออ
ระเบียงแล้วมันจะมี
เช้ามืดอ่ะ
คลองน้ำอ่ะหลวงพ่อมาเนี่ยนะโยมเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมเหมือนแกรู้เลย เหมือนแกรู้เลยว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายแกก็เอาพระให้
เรียกฉันไปเอาพระ
อืม
อืมเช้ามืดวันนั้นนะเพราะฉันนอนไม่ได้เลยฉันเลยออกมาตรงระเบียง
เหมือนกับแกรู้เลย อู้แต่น่ากลัวมากคือมันเป็นบ้านเหมือนโฮมสเตย์เนาะ
เออ
มันเป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านเก่าๆมันติดคลอง
ติดคลองเก่าจริงน่ากลัวมากินขนมต่อดีกว่าอ่ะขอบคุณหยกสดด้วยนะคะพอแล้วสั้นๆวันนี้
แล้วคุณพี่ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวแล้วเออเรื่องของ
ไม่มีฉันนึกไม่ออกแพร
เออ
มันสั้นไป
มีเรื่องผีไหม
ใครมีเรื่องผีบ้าง
มี <laughs> ก็เอาเหรอเออดีแล้ว
มันไม่ใช่เรื่อง
ฟ้า
เออฟ้าไปเรื่องเอา
มีเรื่องผีไหมกลัวผี
ฟ้า
เรื่องผี
ไม่เอา
แต่ผีมีจริง
เออ
เนี่ย
<laughs> ทำไมทำไมทำไม
ทำไมทำไมแม่
เอา
แม่เคย
ถึงเชื่อ
งาน
เจอไหม
อย่างนั้น
ปู่อ่ะที่ปู่
เออ
อ๋อ
เสีย
แต่อันนั้นก็มันเห็นจริงๆ
อันนั้นโหด
คือพอไฟ
เขาเห็นจริงๆ
เป็นคนเลย
ดับอ่ะ
เป็นเงา
คนที่เฝ้าอ่ะเฝ้า
เฝ้ากองไฟอ่ะ
เฝ้ากองไฟใช่ไหมเขาจะมีหม้อน้ำใช่ไหมเราแล้วเขาก็ตะโกนมาน้อยน้อยพ่อจะพาเขาเขาก็จะเรียก
คนคนเหนือเรียกพ่อฉันว่าน้อยอ่ะ
น้อยน้อยพ่อมึงมาพ่อมึงมาไฟดับพึบเชื่อไหมว่าแบบกลิ่นที่โรงพยาบาลอ่ะ
เต็มบ้านเลย
กลิ่นในโรงพยาบาลอ่ะมันอึบ
กินโรงพยาบาล
แบบ
แล้วเขาบอกเขาเห็นปู่เดินมาจากปากซอยเดินมาถึงหน้าบ้าน
สองคนแม่สามคนแม่ลูกพานอนแม่นอนกลาง
เออ คุมโปง
พัดฟ้านอนนอนเสือเดียวกัน
คุมโปงเลยเหรอ
คุมโปงหนาวแค่ไหนเหงื่อก็ออก
แต่ นั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละแม่ว่ามันมันมีจริงแต่เพียงเราไม่เห็นตัวเลยว่า
เออ
กลิ่นเนี่ยกลิ่นมันปะทะใช่กลิ่นโรงพยาบาลอ่ะเหมือนกลิ่นโรงพยาบาลอึบเต็มบ้านเลยอย่างเงี้ยพอแล้วไฟก็
กินชัด
เป็นไรอ่ะ
ติด แต่ผีมีจริงแม่ว่า
เออ <laughs> รีแคปรอบที่สี่ใครไม่เชื่อ
รอบรอบ
ว่า
เชื่อแม่ฉันเดี๋ยวนี้
เออ
แม่ฉันบอกว่าผีมีจริง
แต่แม่แต่
เออ
จริง
แม่ก็ไม่เคยเจอจ่าจ่าป่ะครับ
ไม่เคยไอตัว
ทำไมเชื่อ
เคยสิขนหัวลุกมาแล้วไง
ตัวน่ะตัว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวแม่ฉันเล่าให้ฟัง
เรา เราที่สี่
นั่นมันคน
แล้วไม่ถึงเชื่อ
ก็เชื่อจากเหตุการณ์นี้แหละ
อันอันนี้เชื่อจากเหตุการณ์ที่ได้กลิ่นอ่ะ
ของไอ้พัดก็โหด
เออ
ที่ได้กลิ่น
ที่อัมพวาของพัดก็
เออ
ใช่อัน
โหดแม่
เออ
เนี้ยอันเนี้ยรู้ว่าอันนี้มันเป็นผีอำอันเนี้ยอัน
ก็เจอ
เออ
เนี้ยรู้ว่ามันเป็นผีอำ
อืม ไปขึ้นนอนกันดีกว่า
นอนไหน
พอแล้ววันเนี้ย แล้วฉันทำเสียงนี้ทำไมเวลาอัดเทปเล่าเรื่องผี
นอนนี่เหรอ เอาอีกแล้วเหมือนเหมือนครั้งที่แล้ว
เออฉันน่า น่ากลัวไปดีกว่า นอนให้แม่กินหยกสดต่อนะคะ ไป บ๊ายบาย